นะพวกเราทำความเข้าใจ จิตมันไม่มีดวงจิตไม่มีเพศจิตไม่มีวัยนะ เราว่าเข้าร่างเด็กก็เป็นจิตเด็กเฉยๆแต่ตัวจิตจริงๆมันก็เป็นอันเดียวกันหมด เพียงแต่ว่า อวัยวะเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือรูปประขันมันทำงานไม่ได้มันก็เลยต้องทำงานแค่ ขันของเด็กเฉยๆแต่เนื้อในตัวจิตมันก็อันไม่ได้ต่างกันหรอกกับพวกเรา รู้อะไรแสดงออกไม่ได้เฉยๆเพราะว่า เครื่องมือยังไม่แก่ยังไม่กล้ายังไม่ พอที่จะเป็นตรงนั้นได้แต่เนื้อในเป็นอันเดียวกันหมด เนื้อในเป็นอันเดียวกันหมด แต่การแสดงอะไรออกดีใจเสียใจก็แสดงได้แค่นี้ไง ผู้ที่มาเป็นลูกเป็นหลานว่าเด็กมันยังไม่ได้เด็กเนาะจิตเกิดตายเกิดตายแต่ละท่านแต่ละคนนับภพนับชาติ คนที่มาเป็นลูกก็เคยเป็นผัวมาก่อนคนที่มาเป็นลูกก็เคยเป็นพ่อมาก่อน คนที่มาเป็นลูกก็เคยเป็นแม่มาก่อนคนที่มาเป็นลูกก็เคยเป็นพี่มาก่อนคนที่มาเป็นลูกเป็นเพื่อนมาก่อนเป็นผัวมาก่อนเป็นเมียมาก่อน มาก่อนหมดเลยที่มาเป็นลูกเรา อาจารย์ก็เลยมองว่าไม่ใช่ลูกไง มันเป็นดวงจิตดวงหนึ่ง ซึ่งใช้ ธาตุขันธ์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือคือรูปประขันธ์ตามกาลตามเวลาเฉยๆ อาจารย์เลยไม่ดอกมองว่าเด็กไง อาจารย์มองนะครับเนี่ยเด็กก็เด็กไปแต่ ตัวจิตมันไม่ได้เด็กมันไม่มีเพศไม่มีวัย แต่มันมาเข้าร่างเด็กก็เป็นเด็กไปเข้าร่างหมาก็เป็นหมาไปเข้าร่างวัวก็วัวไปเข้าร่างหมูก็หมูไปเฉยๆแต่ดวงจิตก็จิตนั่นแหละ จิตเป็นอนัตตาจิตไม่มีดวงจิตไม่มีเพศจิตไม่มีวัยจิตไม่มี ภพนะมันไปได้หมดไง มันไปได้หมด ไปถือตามสมมุติอะไรก็ให้สมก็เป็นแต่นั้นแหละสมมุติหญิงสมมุติชายสมมุติหมูสมมุติหมาสมมุติเป็ดสมมุติไก่ แต่เป็นจิตอันเก่าได้ไหม